สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ สัปดาห์นี้นะคะวันที่ 25-31 มีนาคมนะคะ ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ การงานของคุณนะคะ ได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณว้าว ความมั่นคงนะคะ ไพ่พระพุทธนะคะ แล้วก็ความไม่เที่ยงเนาะ ความไม่เที่ยงเนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีความสับสนในการทำงานนะคะหรือคุณอาจจะมีโครงการใหญ่ๆที่คุณอยากจะเริ่มต้นทำก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอันดับแรกนะคะ ใครที่อยากจะเริ่มธุรกิจใดที่คุณคิดไว้งานใหญ่งานช้างที่คุณอยากจะเริ่มทำนะคะ แนะนำให้ทำคนเดียวนะคะ อย่ามีหุ้นส่วน อย่ามี partner จะดีมากจะประสบความสำเร็จดีนะคะแนะนำให้ทำคนเดียวนะคะ อย่าทำหุ้นส่วน เพราะว่าถ้ามีหุ้นส่วนหรือมี partner เนี่ยอาจจะมีปัญหากันได้ในอนาคตนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นความไม่เที่ยงนะคะ คืออะไรอะไรมันไม่แน่นอนทำคนเดียวจะดีกว่าเนาะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณปล่อยวางให้คุณเดินทางสายกลางนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลนะคะ ไม่ทำเยอะเกินไป ไม่น้อยเกินไป อยู่กลางๆประคองไปในสัปดาห์นี้แล้วความมั่นคงจะเกิดในอนาคตนะคะ วาจาวาทศิลป์การค้าการขายนำมาซึ่งการเงินนำมาซึ่งหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ ใครทำงานที่ อยู่ในราชการก็มีเกณฑ์ที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ คือ ถ้าคุณหมั่นทำดีหมั่น เขาเรียกอะไรอ่ะ ยึดถือในความดีหรือ ทำดีต่อไปอ่ะ คือให้ผลงานมันอยู่คงระดับอ่ะรักษาระดับความสามารถประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานถ้าทำงานราชการนะคะ จริงๆทำงานไหนในองค์กรไหนก็เหมือนกันเลยนะคะ ให้คุณรักษาระดับคุณภาพอ่ะ ใช่ รักษาระดับคุณภาพ อย่าด้อยอย่าลดค่าหรือด้อยความสามารถประมาณนี้นะคะ แล้วทุกอย่างจะมีความมั่นคงจะประสบความสำเร็จมากในอนาคตนะคะ คือท้าวเวสสุวรรณน่ะกดกระดิ่งให้หน่อย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะท้าวเวสสุวรรณเนี่ย คือ ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสายงานไหนธุรกิจส่วนตัวงานราชการองค์กรไหนๆนะคะ ถ้าคุณรักษาระดับความสามารถรักษาระดับผลงานของคุณหมั่นทำหมั่นขยัน ความมั่นคงหน้าที่การงานความสำเร็จขั้นสุดจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าไพ่ท้าวเวสสุวรรณวันนี้มันเริ่มเห็นความมั่นคง มันเริ่มเห็นอะไรที่ ที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วต่อไปในอนาคตข้างหน้าความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยเกิดแน่ค่ะคนวันศุกร์ สู้ๆนะคะลุยค่ะไม่ต้องสับสนวุ่นวายใจไปนะคะอะไรที่ทำอยู่ทำต่อไปให้ดีที่สุดแล้วมันจะดีนะคะ ต่อไปการเงินนะคะการเงินได้เทพจันทร์นะคะรจนากระสังทองแล้วก็ทศกัณฐ์ออกรบนะคะช่วงนี้สัปดาห์นี้เนี่ยคุณอาจจะมีความสับสนมีความไม่มั่นใจมีความไม่มั่นใจเกี่ยวกับการเงินนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้จะมีอะไรที่คุณจะต้อง จ่ายรอบด้านเหมือนกันนะคะเหมือนแบบโอ้โหเงินมันแทบจะหมุนไม่ทันในสัปดาห์นี้เนี่ย ประมาณนี้เลยแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเครียดอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่า มันรอบด้านอะเนาะมันก็มีความเครียดวิตกกังวลสับสนวุ่นวายใจเอาไงดีไม่แน่ใจจะทำยังไงดีกับสภาวะทางการเงินในสัปดาห์นี้นะคะก็ ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนทางการเงินจัดระดับความสำคัญอันไหนสำคัญจ่ายก่อนอันไหนสำคัญทีหลังรอได้ก็รอก่อนแล้วเดี๋ยวจะผ่านไปได้ด้วยดีวางแผนทางการเงินนะคะไพ่เทพจันทร์เนี่ย ในวันที่คุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะทันไหมมันจะทันไหมมันจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะทันแล้วคุณจะจัดการได้ในไอความรับผิดชอบหรือค่าใช้จ่ายรอบด้านของคุณเดี๋ยวจะผ่านไปได้นะคะคุณต้องวางแผนและจัดสรรและใจเย็นๆนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ คือ มันรอบด้านนะเนาะค่าใช้จ่าย ในบางคนคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้เนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็มีอยู่แล้วรอบด้านอยู่แล้วนะคะถ้าใครคิดอยากจะมองหาที่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนี่ยให้รอก่อนเนาะสัปดาห์นี้อย่าพึ่งนะคะ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามอะไรที่ใช้แบบฟุ่มเฟือยนะคะทำศัลยกรรมตกแต่งอะไรประมาณนี้มันมีเกณฑ์เนาะมีเกณฑ์ที่จะเสียไปทางนั้นนะคะถ้าเกิดมันไม่ได้เพิ่มค่าใช้จ่ายที่จากเดิมมากเกินไปก็ทำได้เนาะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบมาเนี่ยคือค่าใช้จ่ายมันรอบด้านอยู่แล้วสัปดาห์นี้อย่าเพิ่งเพิ่มค่าใช้จ่ายจากที่มีอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะวางแผนค่าใช้จ่ายวางแผนทางการเงินนะคะแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดี ทีนี้เรามาดูความรักนะคะความรักเนี่ยได้ไพ่พระนางสุรัสวดีนะคะกามเทพเทพธิดาแมงป่องโอ้โห คนโสดก่อนเลยนะคะคนโสดมีเกณฑ์เจอความรักดีๆนะคะไพ่กามเทพมาแล้วสื่อรักนะคะ ถ้ามีใครอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจอแบบออนไลน์เดินทางหรือมีคนแนะนำให้รู้จักนะคะไพ่กามเทพสื่อรักคือความรักที่แบบ ติดตาต้องใจ ตกหลุมรักนะคะประมาณนั้นเลยเนาะ มันจะมีความสุขเข้ามาแต่ว่ามันก็ไม่สุขซะทีเดียวเนาะเพราะว่าเทพธิดาแมงป่องเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบย้ำคิดย้ำทำแล้วก็มีความเครียดอยู่ในตัวเหมือนกันนะคะ คนโสดนะไม่ต้องเครียดไปปล่อยวางนะคะถ้าจะมีใครเข้ามาก็มีปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติปล่อยให้มันเป็นไปตาม บุญและกรรม นะคะคือแบบให้มันเป็นไปตามดวงชะตาดีกว่าปล่อยวางอย่าไปคิดย้ำคิดย้ำทำมากถ้าใช่ก็ใช่นะคะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์มีลูกนะคะเนี่ยเด็กขึ้นมาเนาะกามเทพ มีเกณฑ์สุขสมหวังถ้าใครรอบุตรอยู่นะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะปล่อยวางแล้วเดี๋ยวเขาจะมานะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็อย่าหวาดระแวงอย่าระแวงกันจนเกินไปนะคะใช้ชีวิตคู่ให้มีความสุขในทุกๆวันแล้วคุณจะมีความสุขกับครอบครัวนะคะ ประมาณนี้นะคะช่วงนี้น่าจะมีเกณฑ์เดินทางด้วยกันเนาะ สำหรับคนมีคู่นะคะคนโสดก็มีเกณฑ์ที่เจอคู่จากการเดินทางด้วยเหมือนกันนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าฝากติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ